สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวย มื้อนี้ใหม่ก็มีแนวทางฮานอย ของกาพารวยขออยู่กับปู่ย่าต้นตะเคียนเนาะค่ะ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวย เดี๋ยวใหม่จะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับตัวเลข หรือว่าแนวทางฮานอยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางฮานอย ของปู่ย่าวันที่ 27 เดือนตุลา พ.ศ. 64 เลขสามโตก็จะมี 924 974 92 94 24 97 76 สำหรับ FC ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มื้อวานนี้กะเข้าอยู่เนาะค่ะ เข้าฮอด เข้านอย เข้าฮานอยแล้วก็ไปเข้าเลขลาวเนาะค่ะ FC กะได้หลายอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเข้าลาวนี่ เข้าลาวเข้าสามโตเลยเนาะค่ะ FC ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่ง เว้าถูกเว้าผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC นำเนาะค่ะ ใหม่ก็ได้เอามาฝากแล้ว FC ท่านใดมักก็ลองจับเบิ่งเนาะค่ะ ลองพิจารณาดู เพราะว่าใหม่กะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ FC ท่านใดมักคลิปนี้ใหม่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC ถ้ามีโอกาสใหม่จะถ่ายตอนที่ว่ารถไถมาปรับสภาพดิน หรือว่าจะเฮ็ดห้องน้ำเนาะค่ะ มาปรับพื้นที่แล้วก็จะได้ขุด จะได้เฮ็ด จะได้สร้างห้องน้ำเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ใหม่ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ